อันนั้นเอาไว้ให้โยนให้สาวๆใช่ไหม อันนั้นไว้โยนให้สาวๆใช่ไหมอันนี้ไม่ถนัดใช่ไหมเพราะว่าบ้านนู้นบ้านบ้านนู้นเอาไว้ให้คนคนเดียวใช่ไหม คุณคนเดียวเพราะคุณคนเดียวใช่ไหม <laughs> ให้คุณคนเดียวใช่ไหม บ้านหลังต้องเอาไว้ให้สาวๆเนาะ <coughs> มันเป็นเรื่องธรรมดานะจ๊ะคนโสด พูดเหมือนหึงเลยนะแต่ไม่ได้หึงนะไม่มีอะไรจะพูดก็เลยแซวขำๆนะแซวขำๆแซวขำๆอากาศนะ ที่จริงอยากจะสระผมนะอยากจะสระผมแล้วค่อยไปนะเนี่ยแต่จะทันไหมเนี่ยหนาวอะ่ะ ดึกนอนดึกเหมือนกันนะคุณมานานอนดึกเหมือนกันนะบางที ตื่นขึ้นมานะ ไปเจอ ตื่นขึ้นมาไปเจอเขาเนาะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าไปเจอเพราะว่าเราก็ยังยังยังเป็นเพื่อนกันอยู่เนาะก็ ถึงมันจะมีอะไรบางอย่างที่มันเข้าใจผิดกันนิดนึงเนาะ เพราะเขาก็เอาเราไปว่าในช่องเขาเนาะช่วงหนึ่ง มันก็แต่ก็ยังไม่ยังมันก็ยังแจ้งเตือนอยู่ก็มีเข้าไปดูกดไลค์ให้เขาเฉยๆแต่ก็ไม่ได้เข้าไปดูนะ ไม่ได้เข้าไปลงไม่ได้ลงนะตั้งแต่กดไลค์เนาะอย่างน้อยมันก็เราก็เป็นเพื่อนกันเนาะ ไม่ธรรมดาอะอะไม่ธรรมดา <laughs> แล้วก็ เห็นเนาะเห็นชายหนุ่ม อยู่ในนั้นเนาะ นอนดึกใช่ เข้าใจก็แซวไงแซวเล่นไงแซวเล่น ก็แซวแบบด้วยแซวเนี่ย ไม่แซวมันก็ไม่สนุกไม่ใช่เหรอเคยเม้นใช่ไหม <laughs> เคยเม้นใช่ไหมล่ะ แต่มันโลกโซเชียลในกรณีที่แบบว่าเออเราพิมพ์เล่นกันเราแซวเล่นกันมันก็โอเคนะสนุก แต่พอเอาจริงเอาจังแล้วเอาเราไป ต่อว่าในบ้านตัวเองเนี่ยบางครั้งมันก็โซเชียลก็จริงจังมีอยู่เหมือนกันนะ เพราะความรู้สึกเนาะมันก็จะ นั่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ไม่ได้นั่นนะก็เข้าใจอยู่นะเข้าใจอยู่ ก็ยังนึกถึงอยู่เพราะเขาก็ มีบุญคุณกับเราด้วยนะมีบุญคุณในการ ผลักไสไล่ส่งเรานะ <laughs> จะเรียกว่าอะไรคือผลักไสไล่ส่งใช่ไหมผลักเราดันเรานะคะคุณย่าพาดูสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีคุณย่าพาดูนะคะ สวัสดีตอนเช้ากับอากาศที่หนาวนะคะหนาวเย็นนะคะไม่ใช่หนาวไม่ใช่หนาว เยือกนะแต่มันหนาวเย็นน่ะหนาวแล้วเย็นนะคะ นี่จริงๆต้องไปวัดแล้วนะไปทำกับข้าวเลยนะแต่ก็ยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาเลยนะตื่นขึ้นมาก็อ่ะไลฟ์สดซะหน่อยเพราะเมื่อวานตอนกลับมาจาก ปฏิบัติธรรมไม่ได้ไลฟ์นะคะ เพราะ อยากดันช่องพ่อพรแม่ใบด้วยนะคะอยากดันช่องนี้ให้มันประสบความสำเร็จนิดนึงนะคะเผื่อว่า บ้านหลักเรามีปัญหานะเพราะว่าถ้าบ้านหลักมีปัญหาจะไม่ทำต่อนะคะจะปิดลงตัวจะปิดลงเท่านั้นนะคะ <coughs> ขอบคุณนะคะย่าพาดูเธอคือดวงใจนะ ต้องการให้เอ่ยอีกบ้านหนึ่งไหม <laughs> คุณมานา <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจนะขอบคุณค่ะ <coughs> อากาศเย็นมากตอนเนี้ย เนี่ยนั่งคุยแป๊บๆนะ นาฬิกาจะไป 6:30 นแล้วนะปกติ6 โมงกว่าหน่อยๆก็จะไปบ่ใส่บาตรเตะว่าซั่นว่า บ่ช่วงนี้ไม่ได้ใส่บาตรค่ะเพราะขึ้นไปทำกับข้าวข้างบนแล้ว ขึ้นไปทำกับข้าวข้างบนแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะถ่ายคลิปข้างบนให้ดูนะคะเพราะใส่บาตรที่นู่น ทำกับข้าวที่วัดใส่บาตรที่วัดเลยนะคะไม่ได้ใส่หน้าบ้านแล้วนะ บ่ได้ใส่หน้าบ้านแล้วจ้ะ ขึ้นไปทำกับข้าวอยู่ข้างบน แล้วก็ใส่บาตรตรงนู้นเลยค่ะลงมาเนี่ยเหงาเด้อผู้อยู่ผู้เดียวไอ้ซันว่าตอนนี้เหลืออยู่ผู้เดียวแล้วล่ะคุณมานาจ๋า <laughs> เหลือศูนย์เลยเด้คุณมานาเหลือศูนย์แล้ว ผู้สนับสนุนของเราอยู่ตอนนี้เหลือศูนย์คนแล้วเด้ เหลือเลขศูนย์มาให้เห็นแล้วนะคะทำไมมันเป็นแบบนี้ก็ไม่รู้เนาะ ทำไมระบบมันถึงเป็นแบบนี้อ่ะคุณมานาเขาเอาไปนี่บอก เขาเอาไปตรวจสอบบ่ เพราะว่า เหมือนกับว่าพอเราลงไลฟ์มันก็ยังมีคนดูอยู่นะมันลงไลฟ์มันก็ได้อยู่นะ แต่ทำไมถึง แบบ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไงทำไมถึงลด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 ลงจนเหลือศูนย์อย่างเงี้ยถึงเลขศูนย์อย่างเงี้ย มันทั้งที่ก็มีคนคุยอยู่อะอย่างน้อยก็คุณมานาก็อยู่สองละถูกปะ แต่ทำไมถึงไม่ค้างไงถึงเอาของเราออกไปหมดไง เขาตรวจสอบตรงไหนใช่ไหมเนี่ยอย่างน้อยก็มีสองแล้วมันไม่น่าจะเหลือโดดเดี่ยวเดียวดายใช่ไหม ย่าพาดูก็น่าจอดนะย่าพาดูก็อยู่นะฮะ มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้บางครั้งเนาะบางครั้งกับ AI ของเรานะฮะคุณ บ้านนี้เหรอคะ860กว่าแล้วนะคะคุณมานา860กว่าละตอนเนี้ย มีช่วงที่ว่าขึ้นบ่อยๆอ่ะมันก็จะ แล้วทีเนี้ย เครื่องนี้มันไม่มีเบอร์โทรศัพท์เครื่องนี้มันเหมือนกับว่าเราไม่ได้ใส่ซิมอ่ะมันเอาไปด้วยไม่ได้อ่ะคุณมานา แต่ว่า ใกล้แล้วใกล้แล้วใช่ค่ะแล้วก็ เราไม่ได้ถ่ายคลิปลงมาเลยนะคลิปก็ดันเอาไปลงแต่บ้านหลักหมดก็ไม่ได้ถ่ายคลิปลงไม่ได้ถ่าย short อ่ะ เขาบอกว่าให้ลง short แต่ไม่ได้ลงเนี่ย นะคะ โอเคค่ะทุกคนเนาะ อยากทำอยากให้มันสำเร็จอยากให้มันผ่านนะคะให้มันผ่านแล้วก็เราก็จะได้ ทนุบำรุงเขาให้ดูดีหน่อยนะฮะใส่ปุ๋ยใส่ รดน้ำให้เขาเจริญเติบโตนิดนึง <laughs> ย่าพาดูก็ให้หัวใจมานะคะแล้วก็ คอยดูความเติบโตของเขาเนาะ มองดูความเติบโตความเจริญของเขาเนาะ <laughs> โอเค จอดไว้ก็ได้นะคะ แม่ใบขอไปอาบน้ำแต่งตัวแป๊บหนึ่งเนาะแม่ใบจะต้องขึ้นวัดแหละ ไม่ได้คุยด้วยแล้วนะ